สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้นะคะ พบกับรายวิชาภาษาไทยกันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้นะคะเรื่องที่ 3 แล้ว เปิดหนังสือหน้าที่ 170 นะคะ เราเรียนกันถึงเรื่องที่ 3 นะคะ การตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลจากเรื่องที่ฟังและดูนะคะ อันนี้นะคะจะเรียนแค่เรื่องเดียวเรื่องที่ 3 เรื่องเดียวเนาะสั้นๆ ไม่มีอะไรมากมาย เรามาดูความหมายกันก่อนเลย ความหมายนะคะ การตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผล จากเรื่องที่ฟังและดูจะทำให้นักเรียนนะคะ สรุปใจความสำคัญของเรื่อง สามารถวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือได้มากขึ้น รวมทั้งได้รับความรู้หรือข้อคิดที่นำไปใช้เป็นประโยชน์ได้จากเรื่องที่ฟังและดูนั้นนั่นเอง ต่อมานะคะ เราจะมีแนวการตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผล เป็นตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ มีอยู่ด้วยกันอยู่ 4 ข้อ ข้อ 1 นะคะ สาระสำคัญของเรื่องคืออะไร ข้อที่ 2 ใช้คำว่าทำไม หรือเหตุใดในการตั้งคำถาม หัวข้อที่ 3 เรื่องราวมีเหตุผลพอขอโทษนะคะ เอาใหม่เนาะ หัวข้อที่ 3 เรื่องราวมีเหตุผลเพียงพอที่จะเชื่อถือได้หรือไม่ หัวข้อที่ 4 ข้อคิดหรือความรู้ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้คืออะไรนะคะ นี่คือแนวทางนะคะ มีอยู่ 4 แนวทางนะคะ ให้นักเรียนสังเกตและจำไว้ดีๆเลย ต่อมานะคะ การอ่านเรื่องต่อไปนี้แล้วศึกษาวิธีการตั้งคำถามและตอบคำถาม มีเรื่องมาให้นักเรียนอ่านเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างที่ครูเอามาจากข้างนอกนะคะนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะ ตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังเนาะ ตอนนี้ทุกรายการมีการนำเสนอให้ประชาชน หันไปให้ความสนใจและรณรงค์ลดโลกร้อน ด้วยการใช้กระเป๋าผ้า ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ลดการใช้ถุงพลาสติก เพราะว่าการทำลายถุงพลาสติกโดยการเผาไหม้นั้นทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศอย่างมาก มีผลเสียกับอนาคตต่อไปข้างหน้า ซึ่งทั่วโลกก็รณรงค์กันอยู่นะคะ ปัจจุบันกระเป๋าผ้ามีออกมาหลายแบบมาก มีจำหน่ายและแจกฟรีหลายแบบ หลายสี ซึ่งสินค้ายี่ห้อต่างๆ ก็ออกมาแจกกระเป๋าผ้าฟรีกันมากขึ้น เพราะสนับสนุนลดโลกร้อนกันทั้งนั้น ซึ่งหนูก็มีกระเป๋าผ้าอยู่หลายใบเหมือนกัน พี่ที่แผนกให้มาบ้าง รับจากแจกฟรีบ้าง สรุปว่ามีอยู่หลายใบเลยใช้สะดวก ไม่เชยหรอกค่ะ เดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมกันมากๆเดี๋ยวเป็นที่นิยมกันมาก เพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยก็หันมาหิ้วกระเป๋าผ้ากัน ถ้าสกปรกก็ซักได้ หนูอยากชวนเพื่อนๆให้หันมาใช้กระเป๋าผ้ากันเยอะๆ เพื่อช่วยลดโลกร้อน นักเรียนเห็นไหมคะ จะมีตัวหนังสือเล็กๆนะ อันนี้คือเขาอ้างอิงนะคะ อ้างอิงมาจากเรื่อง โลกร้อนช่วยลดโลกร้อนของน้องเบล เทียนรัตน์เลิศนิรันดร์นะคะ หนังสือพิมพ์คมชัดลึกฉบับวันอังคารที่ 18 มีนาคม พศ 2551 นั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำถามแล้วก็ตัวอย่างคำถามแล้วก็ตัวอย่างคำตอบกันนะคะ ข้อ 1 เห็นไหมคะว่าเขาใช้คำว่าทำไม ทำไมการใช้กระเป๋าผ้าจึงช่วยลดโลกร้อนได้นะคะเรามาดูตัวอย่างคำตอบกัน ทำให้ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติก จึงลดขยะที่เป็นพวกพลาสติก เพราะการทำลายขยะประเภทพลาสติกจะมีมลพิษมากนั่นเอง มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างคำถามนะคะ นอกจากกระเป๋าผ้าแล้ว มีอย่างอื่นที่แทนถุงพลาสติกได้อีกหรือไม่ ตัวอย่างคำตอบนะคะ มี เช่น ตะกร้า ภาชนะต่างๆ ประเภทกล่องใส่อาหาร ถ้วย จาน ชาม ใช้แทนถุงพลาสติกใส่อาหาร หรือใบตอง ใช้ห่อขนมแทนใช้ถุงพลาสติก นักเรียนเห็นไหมคะ จะมีตัวอย่างคำถามแล้วก็ตัวอย่างคำตอบให้นักเรียนดูอยู่นะคะ ให้นักเรียนเปิดอยู่ที่หน้า 170 นะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งตัวอย่าง ตามในหนังสือได้เลยนะคะ ในฤดูฝนตามที่ทราบกันว่าเป็นช่วงที่โรคไข้เลือดออกระบาด มีความเข้าใจกันว่าเมื่อฝนตกมาแล้ว ค่อยกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ซึ่งเป็นความเข้าใจผิด การกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายควรเริ่มตั้งแต่หน้าแล้ง ไข้เลือดออกเกิดขึ้นได้ทุกฤดู แต่ในช่วงฤดูหนาวจะถูกตัดวงจรไปตามธรรมชาติ อากาศหนาวโรคต่างๆ ที่มีอยู่ในยุงจะฟักตัวยาก จะเห็นได้ว่าช่วงเดือนธันวาคมสถานการณ์โรคจะลดลง เพราะว่ามันเป็นอะไรคะ เป็นหน้าหนาวนั่นเองนะ บทความนี้มาจาก Daily News Variety ตัดตอนวงจรยุงลายก่อไข้เลือดออกมาเยือน ก่อนไข้เลือดออกมาเยือนนั่นเองนะคะ หนังสือพิมพ์ Daily News ฉบับวันอังคารที่ 4 มีนาคม พศ 2551 และเขาก็จะมีตัวอย่างคำถามแล้วก็ตัวอย่างคำตอบมาให้นักเรียนดู มีอยู่ 3 ข้อนะคะ ข้อแรกทำไมไข้เลือดออกจึงแพร่ระบาดในฤดูฝน เห็นไหมคะ นักเรียนสังเกตดูดีๆนะคะ เขาจะใช้คำถามว่าทำไมนั่นเอง ส่วนในเรื่องของคำตอบนะคะ ในฤดูฝนมีน้ำท่วมขังจึงเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนั่นเอง เรามาดูคำถามข้อที่ 2 เหตุใดสถานการณ์ของโรคไข้เลือดออก จึงลดลงในฤดูหนาว เหตุใดนะคะ เหตุใดนะ นักเรียนสังเกตนะ คำตอบ ในฤดูหนาวโรคต่างๆ ที่มีอยู่ในยุงลายจะฟักตัวยากนั่นเอง นี่คือคำตอบ ข้อที่ 3 เรื่องนี้มีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์อย่างไรคะ ประโยชน์ของเรื่องนี้คือให้ความรู้เกี่ยวกับช่วงเวลาที่ควรกำจัดยุงลายนั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างคำตอบแล้วก็ตัวอย่างคำถามนะคะ ส่วนการบ้านวันนี้หน้าที่อยู่ที่หน้าที่ 171 นั่นเอง ข้างล่างนะคะ ให้นักเรียนฟังเรื่องสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ มลายวิกฤตเด็กไทยอ่านน้อย จากนั้นตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผล จากเรื่องที่ฟังมาสองข้อ นั่นก็คือนักเรียนจะต้องตั้งคำถามสองข้อ และก็ตอบสองข้อนะคะ เดี๋ยวครูอ่านให้นักเรียนเขียนตามนะคะ ข้อ 1 นะคะ คำถามมีอยู่ว่า ตั้งใจฟังนะ สัปดาห์หนังสือแห่งชาติจะช่วยให้เด็กไทยอ่านหนังสือได้อย่างไร ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ สัปดาห์หนังสือแห่งชาติจะช่วยให้เด็กไทยอ่านหนังสือได้อย่างไร ใครไม่ทันให้สต็อปนะคะ ให้หยุดสต็อปและฟัง ฟังแล้วนำไปเขียน แล้วก็นักเรียนหาคำตอบมานะ ส่วนคำถามข้อที่ 2 คือ การอ่านหนังสือน้อยจะเกิดผลเสียอย่างไร ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ การอ่านหนังสือน้อยจะเกิดผลเสียอย่างไร นักเรียนหาคำตอบมาแล้วก็ใส่ในช่องของคำตอบนะคะ มีคำถามสองข้อ อย่าลืมนะ เขียนใส่หนังสือมาให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์ภาษาไทยด้วยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากคือ นักเรียนจะต้องเช็คชื่อใต้คลิปวิดีโอทุกครั้ง หรือว่าถ้ามีคำถามให้นักเรียนเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลย ครูเห็นแล้วเดี๋ยวครูจะไปตอบนะคะ สำหรับวันนี้นะ ครูยังไม่ได้สรุปให้นักเรียนฟังเลย สรุปนิดนึง การตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลจากเรื่องที่ฟังและดูนะคะ จะทำให้วิเคราะห์ความน่าเชื่อถือและนำความรู้นะคะ ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นั่นเอง สำหรับวันนี้แล้วไม่มีอะไรแล้วนะคะ ไม่ลืมอะไรแล้ว สรุปให้นักเรียนฟังแล้วเนาะ ไว้เจอกับรายวิชาภาษาไทยกันได้ใหม่ในคาบหน้าเนาะ คาบหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ